ครับสวัสดีครับผมชูศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับมีข้อถกเถียงอยู่ตอนนี้ก็คือคุณแพทองธารเนี่ยยังสามารถที่จะทำหน้าที่รัฐมนตรีต่อไปได้หรือไม่หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะมีความเห็นของอดีตตุลาการบางคนเหมือนกันนะครับอาจารย์ที่บอกว่าหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่เนี่ยมันไปผูกโยงกับตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยนะฮะ
เออ ก็ก็ไม่ไม่เถียงนะครับว่าคุณสมบัติรัฐมนตรีกับคุณสมบัตินายกเนี่ยตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบโยงกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติอันเดียวกัน
ครับ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเรื่องของจริยธรรมเรื่องอะไรเนี่ยอ่ามันอันเดียวกันนั่นแหละนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ไปอ่านกฎหมายใครอ่านดูก็รู้นะฮะ
อืม
แต่คำถามของผมเนี่ยในประเด็นที่ท่านจรัญพูดเนี่ยก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ยถึงเวลานี้ ยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลนะ
อืม
อืม
ว่าท่านนายกแพทองธารเนี่ยนะขาดคุณสมบัติ หรือมีมีมีพฤติกรรมอะไรที่ที่เข้าข่ายต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าขณะนี้ก็หมายว่ารับคำร้องไว้พิจารณาและท้ายสุดก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่นายก ความหมายของผมเนี่ยหมายความว่า ถ้าไปตีความแบบนั้นเนี่ยเท่ากับคุณไปฟังแล้วว่านายกเนี่ย <laughs> ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งจริงๆไม่ใช่ นะ พอห้าสิบห้าวันเราก็มีการชี้แจงไปท้ายสุดเนี่ยศาลก็จึงนัดพิจารณานัดวินิจฉัยว่าท้ายสุดเนี่ยนายกเนี่ยพ้นจากตำแหน่งหรือไม่เพราะขาดคุณสมบัติตามที่มีการร้องกัน
ครับ
ครับ
ความเห็นผมจึงแตกต่างไปว่าถ้าคุณไปตีความแบบนั้นเท่ากับคุณไปสรุปว่า <laughs> นายกรัฐมนตรีผิดแล้วซึ่งไม่ใช่
อ่า
ซึ่งไม่ใช่เป็นคนละเรื่อง
ครับ ครับ
ข้อสองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าศาลก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย คำตอบคือหยุดอะไร นะ หยุดอะไรก็คือหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
อืม
นะไม่ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งอื่นๆนะ เหมือนเร็วๆเนี่ย เราคงจำได้ว่าท่านสั่งให้อะไรนะคุณท่านทวี
ครับ
หยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะกรณีอะไรฮะกรณีของ ของ ดี เอส ไอ
ครับ
นะ ก็ก็แปลว่าคุณทวีก็ยังทำหน้าที่อย่างอื่นได้
อืม
อย่างอื่นได้ในกระทรวงยุติธรรมก็มีอยู่เยอะแยะหมดท่านก็ทำหน้าที่อยู่จนถึงช่วงปัจจุบันเพียงแต่ว่า ดี เอส ไอ เนี่ยมีเรื่องมีราวอะไรขึ้นมา ต้องเซ็นหนังสืออะไรเขาก็ส่งมาให้ผม
ครับ
ผมก็พิจารณาไปตามอำนาจหน้าที่ในฐานะรักษาการ เพราะนั้นก็ความเห็นผมเนี่ยต่างจากคุณจรัญแน่นอนนะครับ
ครับ
ครับ
ผมเห็นมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
อืม
ทีนี้ปัญหาแบบนี้
ครับ
ถามว่ามันเป็นปัญหา กฎหมาย ที่มันเคยเกิดขึ้นไหม พูดกันไปมามันก็ไม่เกิดขึ้นแต่ว่าเราตีความพวกนี้มันก็ต้องตีความโดยว่า เคร่งครัดหน่อยว่าเออศาลเขาสั่งยังไง
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ต้องตีความว่า นายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะยังไม่ได้มีความผิดอะไร
ครับ
ครับ
จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยแล้วปัจจุบันศาลยังไม่ได้วินิจฉัยอะไรเลย
อืม
ถูกไหมครับอันนี้อันนี้เป็นมุมมองของผมผมผมก็ยืนอย่างอย่างนี้มาตลอดครับ
ครับ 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 อาจารย์นี่คือมุมมองในทางกฎหมายของอาจารย์ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่เห็นต่าง แล้วเขาไปยื่นร้องซ้ำว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของรัฐมนตรีไปด้วย มันจะทำให้เกิดปัญหาคำร้องมันซ้ำซ้อนกัน แล้วก็เกิดปัญหาในภายหลังอีกไหมฮะ
มันจะยื่นยื่นแบบไหนเลยครับ
ครับ
นะ เราเราก็พูดได้นะครับแต่ท้ายสุดด้วยแล้วคุณจะยื่นคำร้อง มันต้องไปดูว่ามันเข้าข้อกฎหมายไหม
ครับ
อย่างที่เขาร้องมาเนี่ยเขาร้องว่ามันฝ่าฝืนมีพฤติกรรมฝ่าฝืนมาตรานั้นมาตรานี้
อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันเรื่องคุณสมบัตินะเรื่องคุณสมบัติ
ครับ อืม
นะฮะ ก็ต้องไปดูว่าคุณจะการไหนซึ่งผมก็ยังไม่เห็นว่ามันช่องทางมันจะเป็นยังไง
ครับ
มันมีช่องทางอะไร
อืม
ถูกไหมครับครับ
ครับ คุณชูศักดิ์ครับศาลรับคำร้องกรณีคุณแพทองธารเนี่ยรับเป็นเอกฉันท์แล้วก็มีมติเสียงข้างมากเจ็ดต่อสองให้คุณแพทองธารหยุดทำหน้าที่นายกไปก่อนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัย ด้วยความที่ศาลรับเป็นเอกฉันท์ตุลาการศาลเห็นไปในทางเดียวกันแบบนี้มันมีอะไรน่ากังวลไหมครับในแง่ของคนที่ต้องสู้คดีนะครับ
ผมดูว่าการที่ศาลรับเป็นเอกฉันท์หรือไม่ยังไงเนี่ยก็โดยหลักก็คือว่าไอ้มาตราเนี้ยมันเป็นมาตราที่ค่อนข้างจะ มีปัญหาอยู่
ครับ
มีปัญหาอยู่ที่ผมเคยยกประเด็นว่าไอ้การเขียนกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณ สำคัญที่สุดคือความชัดเจนแน่นอนของกฎหมาย
ครับ อืม
นะ ตอนนั้นจำได้ไหมฮะแล้วก็พูดกันว่าอะไรคือซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อะไรก็คือ อะไรมีพฤติกรรมฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
เกณฑ์วัดไม่มี ที่แน่นอนเพราะนั้นก็กลายเป็นศาลก็ใช้ดุลพินิจ ที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็ใช้ดุลพินิจในเชิงว่าเอ๊ะมันมี
ครับ
กรณีเช่นนั้นไหม
อืม
ทำนองเนี้ยดูจากคำร้องเอาว่าเออมันมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นไหมอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ
นะแล้วก็ก็รับเอาไปนะก็คิดว่ารับเอาไปเป็น
อืม
แล้วแล้วก็ส่งให้ผู้ถูกร้องชี้แจง
ครับ
ครับ
ผมผมยังมองว่าเสียงข้างน้อยที่บอกว่าข้อเท็จจริงไม่ชัดเจนผมค่อนข้างเห็นด้วยเลย
อืม
ผมก็ยืนมาตลอดว่ากรณีท่านแพทองธารท่านนายก ผมยังไม่เห็นพฤติกรรมอะไร ที่มันเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรม
ครับ
ผมไม่เห็นพฤติกรรมอะไรที่มันเป็นการอะไร ฝ่าฝืน มาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเป็นต้น ก็เขาพูดง่ายเราเราก็ไปอ่านดูคำร้องผมไม่เห็นนะท่านนายกไป ไปขายชาติอะไรตรงไหนไปทำให้เกียรติภูมิของประเทศมันเสียหายอย่างนู้นอย่างนี้สูญเสียอธิปไตยหรือทำให้บูรณ
ครับ
บูรณภาพแห่งดินแดนมันต้องสูญเสียไป ตรงข้ามท่านก็ชี้แจงชัดเจนว่าที่
ครับ
ที่พูดไปเนี่ยก็เพื่ออะไร เพื่อปกป้องไม่ให้คนมันทะเลาะกันไม่ให้คนมันฆ่ากัน ไม่ให้ทหารรบรบกันอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ขณะนี้ประเทศไทยไม่ได้สูญเสียอะไร บูรณภาพแห่งดินแดนก็ยังมีอยู่ตรงกันข้ามนะครับ ก็ก็ฝ่ายทหารใครต่อใครก็ใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ด้วยซ้ำไป
อืม
ครับ
แต่ความเห็นผมในขณะนี้ผมจึงเห็นว่าไอ้การที่ศาลรับเราแล้วก็ก็แล้วไปเถอะเพราะว่ากฎหมายมันเขียนมาอย่างนี้ไม่ไม่มีความชัดเจนแน่นอน แต่ผมยังยืนยันว่าก็ยังสามารถที่จะชี้แจงทำความเข้าใจ ต่อศาลได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มันไม่มีพฤติกรรมเป็นการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมอะไรเลย
ครับ
ครับ
<coughs> คุณชูศักดิ์ครับ แต่ว่าด้วยความที่ศาลเนี่ยรับคำร้องเป็นเอกฉันท์มันตีความได้ไหมว่าศาลก็มองเห็นมุมหรือเห็นประเด็นบางอย่างที่อาจจะเป็นไปตามคำร้องเหมือนกันก็เลยต้องรับมาตรวจสอบ คือกำลังจะมองว่าในกรณีนี้คุณแพทองธารต้องกังวลด้วยหรือเปล่าถึงกับขั้นต้องรับคำร้องเป็นเอกฉันท์เนี่ย
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในท้ายสุดเนี่ยศาลศาลใช้ใช้มาตรฐานอะไร
ครับ
ก็หมายมาตรฐานก็ดูจากคำร้องเออบรรยายมามันหนึ่งมีคนเข้าชื่อครบถ้วน
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญสองก็มีมันมีพฤติกรรมทำนองนั้น คนบรรยายก็บรรยายให้มันเข้าพฤติกรรมให้มากที่สุดเท่าที่มากได้
ครับ
แต่ถ้าไปดูลึกๆดูรายละเอียดเนี่ยเราไม่เห็นเลย
ครับ
ผมเนี่ยไม่เห็นเลยผมอ่านมาไม่รู้กี่เที่ยวกี่รอบแล้วผมก็ไม่เห็นว่าท่านนายกไปทำอะไร ที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอะไรเลย
อืม ครับ ครับ อืม เชื่อว่าอาจารย์ชูศักดิ์และทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะมีการประเมินฉากทัศน์นะครับ ว่าหลังจากนี้เนี่ยคดีมันจะเดินหน้าไปถึงจุดจุดไหน กรณีที่ worst case หรือว่าเป็นกรณีเลวร้ายที่สุดเนี่ยอาจารย์ชูศักดิ์มองไปถึงไหน เพราะว่ามีคนพูดถึงว่าจะมีการยุบสภา หรืออาจจะเกิดการเดดล็อกทางการเมืองตามมา มันจะเกิดกรณีแบบนี้เป็นถึงขั้นนี้ไหมฮะ
ก็ยังไม่ถึงขั้นยังไม่ได้คุยกันถึงรายละเอียดขั้นนั้นแต่ว่าในชั้นนี้ผมคิดว่าเราเราก็ concentrate เราก็มีความพยายามที่จะพูดถึงเรื่องของคดีเป็นหลักก่อน
ครับ
ก็หมายความว่าก็ ผมเองก็คิดว่าเราควรจะทุ่มเทในเรื่องของการชี้แจง ทำความเข้าใจกับศาลรัฐธรรมนูญว่าเออมันไม่เข้าข่ายกฎหมายยังไงมันไม่ควรที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะอะไร
ครับ
ส่วนอนาคตเนี่ยมันก็ยังต้องพูดคุยกัน ยังไม่ได้ลึกถึงขั้นว่าจะไปไปยังไงยังไง
อืม
ครับ
ครับ อืม ถ้าหลุดจากนายกแพทองธารไปเนี่ย แคนดิเดตคนต่อไปของเพื่อไทยยังคงจะชู ท่านชัยเกษมนิติสิริไหม หรืออาจจะต้องปล่อยไปถึงพรรคการเมืองอื่นๆครับ
อ๋อ ก็เรียนเบื้องต้นไงว่าเราเรายังไม่ได้คุยกันถึงขนาดนี้
ครับ
แต่ก็จริงมันก็มีอยู่ว่าเรามีแคนดิเดตอยู่มีใครบ้างเนี่ยพูดอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมยังไม่อยากที่จะพินิจไปถึงขนาดคาดการณ์ไปถึงขนาดนั้นแต่แน่นอนในในความรู้สึกนึกคิดของใครก็ต้องมองมองใน
อืม
worst case ว่ามันเป็นอย่างนี้ว่ายังไงแต่ว่า
อืม
นี่มันเป็นเรื่องของพรรคการเมือง
ครับ
มันเป็นเรื่องของคณะบุคคลที่มารวมตัวกันแล้วมีครม.มีพรรคมีนู่นมีนี่
อืม
มันมันจะไปให้ความเห็นโดยลำพังว่าเออมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ
มันต้องต้องคุยกันนะต้องคุยกันให้ให้จบครับ
อ่ะอ่าละครับ ช่วงนี้ตรวจสอบจากอาจารย์ชูศักดิ์เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ครับ